เอาตามทางห้านเพิ่นนั่นอันนี้ตัวนี้เหรอเป็นโวลต์มันนี่
นี่บ่ 250มาหา500
หา500โวลต์เนาะ
บ่ฮู้คือกันพี่น้องเอ้ยอ่านภาษาอังกฤษบ่เป็น เนาะถือว่าได้ไปเปลี่ยนใหม่อีก
นี่เอา
ผิดหวังเลยเนาะ
ไปเทิร์นเอา
ได้ไปเทิร์นใหม่ <laughs> ติดแต่เพิ่นดีๆเด้อเนาะบัดนี้ ถือว่าตอนแรกคิดว่ามาแล้วสิพอดีแล้วเนาะ
มันก็ใช้ได้อยู่แล้วแต่มันฮ้อน
มันฮ้อนง่าย
มันแบบควันออกเลยเนาะป๊าปะ
แม่นมัน
ห่วยไปตายยามมันสดเนาะ
เว้าง่ายๆว่าคือหม้อไผ่ใหญ่อะไรตัวนี้น่ะมันน้อย
สบายดีพี่น้องสบายดีสวัสดีเด้อพี่น้อง FC ทุกท่านเนาะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube สาวแววตาพี่น้องเอ้ยมาตอนนี้เนาะสาวแววกา มาอยู่วังสวนอ้อยพี่น้องเอ้ยเนาะ มาสวนอ้อย อยู่เฮือนน้องเตเนาะพี่น้องเนาะ ถือว่าบ่ได้มาทางนี้โดนโดนเลยพี่น้องเอ้ยเนาะหาก็ได้มีโอกาสมาในมื้อนี้พี่น้องเอ้ย แดดแห้งพี่น้องเอ้ยมื้อนี้นะแดดแดด เหลื่อมตาพี่น้องเอ้ยเนาะ เดี๋ยวสาวแววจะถ่ายคลิป ให้พี่น้องได้เบิ่งบรรยากาศรอบๆน้ำกันเนาะพี่น้องเนาะในช่วงฤดูร้อนพี่น้องเอ้ย เพราะว่าอยู่แถวนี้มันต้นไม้บ่ค่อยมีเพราะว่ามันเป็นสวนอ้อยเนาะพี่น้องเนาะมามื้อนี้ถือว่าแปลกตาเลยพี่น้องเอ้ยเนาะมาเฮือนน้องแตมื้อนี้พี่น้อง
แต่ว่าเรื่องหา นี่
เดี๋ยวจะเอาพี่น้องให้พี่น้องเบิ่ง โอ้ว้าโทพี่น้องเอ้ย
เนาะมีแต่ เก็บคืนใช้ต่อเพิ่นเนาะ
ได้ ไฟโซลาร์เซลล์แผ่นบักใหญ่พี่น้องเอ้ยเนาะ
หมอไผ่ ใช่หมอไผ่ตัวรุ่นกลางแบบน้อยพูด
มาเบิ่งต้นมะม่วงเพิ่นก็ต่อสู้ต่อซ้อสามหน่วยเขาหล่ออยู่ เพิ่นเอาไม้ค้ำมาโอ้ยหมากใหญ่แท้พี่น้องอันนี้ มะม่วงน้องแต่เนาะเพิ่นปลูกได้จักปีแล้วอันนี้สามหน่วยพี่น้องเอ้ย บายบ่เป็นหยังดอกเนาะเกือบงาหักพี่น้อง มะม่วงโลไปจักอันนี้เนาะ ผู้ตัวนั้นก็หากระเป็นพี่น้องเอ้ยเนาะ ตัวนั้นก็หากระเป็น มามีแต่สวนอ้อยพี่น้องเอ้ยมาทางนี้นะ เพราะว่า โรงงานน้ำตาลก็อยู่ใกล้ๆนี่พี่น้องเอ้ยนั่นก็ไฟโซลาร์เซลล์แผ่นมากใหญ่พี่น้องเนาะ สงสัยเป็นทางบ่อเตียงทองเพิ่นเนาะได้มามอบให้ทางน้องแต่เพราะว่าเห็นในคลิปอยู่พี่น้องเลยเนาะ แต่บ่รู้ว่าราคาเท่าใดเนาะนี่แผ่นใหญ่ค่ะกะลีอยากได้ไปใส่หน้าเด้พี่น้องเลยเนาะ ไปใส่อยู่หน้าเลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่อยู่ให้อยู่หน้าพุ่น แบบว่าได้ใส่พัดลมได้นะพี่น้องเนาะแบบสิโอเคเลย แดดแห้งอะดิ
แต่นี่ยังขอ3,000
แดดจนเหลื่อมตาพี่น้องเลยเนาะ
มันขึ้นอยู่กับโคตรลวกนะ คืออันอ้ายทายมาให้น้องเต็ม
อยู่สู้สลอบอยู่พี่น้องเลย แล้วทุกคน
โอ้ยสบายดีน้องแววตา
โดยสบายดี มาวันนี้ถือว่าอยู่ครบเนาะ
มีแต่เอา ไม่จะเอาตัวใหญ่
โดย มื้อนี้พิเศษเนาะบอต้าได้หยังเด้มาฝาก
โดย ได้ไฟอันหม้อไฟแล้วก็หม้อยกไฟโซลาร์เซลล์
โอ้ คือเสียงมาห้องเว้นขังมาไว้มันในเฮือนบ่นั่น
แองแองอยู่ดิ
โอ้ราคาเท่าไดจะซื้อนี่นะ
เพิ่นเว้า3,000เนาะ
โอ้แพงเนาะ
แม่น
มา 3,000
คือหม้อไฟนั่นเพิ่นเว้า3,200เนาะแต่ว่าถ้าเอาน้ำกรด แล้วแม่น3,200เต็มถ้าบ่เอาน้ำกรดแล้วแม่น 3,000ถ้วน
อืม
รุ่น GS เนาะ
เพิ่นนอนแล้วบ่ตา
นอนบ่ได้ ก็บ่เป็นหยังดอกมีแต่เฮาก็เมื่อเทิร์นเอาตัวใหญ่แหละ
เออ เจ๊สิเทิร์นเอาบ่นี่
เทิร์นมันน้อยมันยังบ่ถึงอยู่ขนาดว่าเพิ่นแนะนำว่ารุ่นกับมันได้นี่
มันน้อยโพดบ่ถึง โอ้
เนี่ยเอาห้านเดียวกันเพิ่นจัดสรรใช่เพิ่น
มันมีจักแบบมันนี่นะมันมีจักราคาแน่นี่
มันโตอันขาวๆใหญ่น่ะล้านปลายตัวนั้นน่ะ
อืม
แต่ว่า โตเปๆเป็นทองเป็นอันสีอันทองเหลืองนั่นน่ะ น้อยแต่ว่าคดลวดใหญ่นั่นก็ได้
อืม มันก็ตกอยู่ตัว4-5,000มาแล้วเนาะทำตัวใหญ่กว่านี้
บ่ฮอดมีเต็มที่มีแต่4,000ปลาย
เออ
4,000ปลาย 3,000 3,500
ถือว่าตัวนี้มันความแพงตัวใดก่อนนี่มีความแพงอยู่บ่
มันก็120
อะไรซาว
120โวลต์
มันคือว่าชาววุนมาบอก
เออ
ใช่ก็
มันคือใส่ได้สี่อย่าง
บ่ตากระบบเป็นจักแม่นตัวใดโวลต์500โวลต์ฮะ
เออ500บ่
เอ้านี่ แม่นแล้ววะนี่นะนี่ใช่ อันนี้มันนี่เอาให้ FC ผู้เพิ่น อันนี้เบิ่งเพราะว่าอันนี้บ่ต้าก็เอาตามทางห้านเพิ่นนั่นอันนี้ตัวนี้เหรอเป็นโวลต์มันนี่
อืมนี่บ่ 250มาหา500
500โวลต์เนาะ
บ่ฮู้คือกันพี่น้องเอ้ยอ่านภาษาอังกฤษบ่เป็น เนาะถือว่าได้ไปเปลี่ยนใหม่อีก
แม่เอา
ผิดหวังเลยเนาะ
ไปเทิร์นเอา
ได้ไปเทิร์นใหม่ <laughs> ติดให้เพิ่นดีๆเด้อล่ะเนาะบัดนี้ ถือว่าตอนแรกคิดว่ามาแล้วสิพอดีแล้วเนาะ
มันก็ใช้ได้อยู่แล้วแต่มันฮ้อน
มันฮ้อนง่าย
มันแบบควันออกเลยนะบ่ตา
แม่นมัน
ห่วยไปตายยามมันสดเนาะ
เว้าง่ายๆว่าคือหม้อไผ่ใหญ่แหละตัวนี้น่ะน้อย
อืม
จักแล้วบัดเทิงๆไปหม้อไผ่เฮามันสิอัน
มันบ่พอดีกัน
อยากเบิดมันอยากเสื่อมอยากหยัง
แต่ว่าทางที่ดีเอาตัวมันใหญ่หม้อใหญ่ดีกว่า
แม่นตัวใหญ่ๆ แต่ก็
มันจะบ่มีปัญหา มันเสมอกันเลยไฟมันแล่นสะดวกเลย
เนาะ แต่ทั้งห้านเพิ่นก็ว่าตัวนี้แหละอ้ายเอ้ยว่าซั่น
ฮะ มันบ่เลย
ได้ดอกเบิดก็
ได้อยู่ดอกจำนั้นก็
จำนั้นน่ะได้ดอก
ถ้าว่าไปเปลี่ยนบ่ได้เช่นได้บาวตา
ได้เพิ่นนี่ดอก เปลี่ยนน่ะมันเปลี่ยนบ่ได้อันดอกเพราะมันต้องได้เทิร์นเอาตัวใหญ่
อืม มันอัดบ่ได้บ่นี่
ต้องได้เทิร์นเอาตัวใหญ่กว่านี้
อืม เดี๋ยวพับไปสิเอาพับไปสิเอา อืม
ไปอ่าน
ถือว่าผิดหวังเนาะได้ไปเทิร์นใหม่อีก
แม่น
มื้อนี้มีอย่างแน่สมื้อนี้หลังจากมีหมอไฟแล้ว
มีไวซีแก๊ส
โอ
แล้วก็กั้บ เครื่องยกไผ่นี่แล้วกับหม้อไผ่ใหญ่อันนึงเนาะ
ไปคูณเรื่องสามคูณไอ้เอาไปแล้ว ยัง
หาปูน
เออปูน
อ้ายตัวไปเลย
ยัง
ยังอยู่บ่เออบ่ได้จังให้น้องไล่
ยังบ่เออ ที่ได้สับพี่ช่างกวดฝาแดงๆอันนี้
น้ำกรดนั่นน่ะ
น้องมีกับเบียร์
โอ้
น้ำกรด
ข้อยคิดว่าอันนั้นบ่ได้นี่บ่ได้คิดว่าจะน้ำกรดได้อันนี้ระวังมันถึกเด้อให้มันถึก
แม่นเลยฉีกเสื้อขาดนะแพ้โอ้ยขา
คดแน่เนาะ โอ้บ่ว่าแต่ขาดแล้วพอดีให้กว่าไฟใหม่ขึ้นแล้ว
ดยับ
อย่าพากันคลายลิ้นได้เนาะน้องมิกผู้น้อยนี่
โอ้ยเกือบไป
ฮ้อนทางนี้เนาะ เนาะพี่น้องเนาะถือว่ามื้อนี้นะ ได้ข่าวดีเนาะมาฝากมื้อนี้มีทั้งมีซีแก๊สแต่กะ
หมอไพ่
หมอไฟแต่ว่าหมอไฟยังผิดหวังอยู่มื้อนี้เนาะมื้อหน้า
หมอยก
ต้องได้ไปเปลี่ยนใหม่ จะได้สาผู้
นี่น้ำเอื้อยนั่นก็ได้ลูก
ใหญ่ที่เพิ่นช่วยนะในมื้อนี้เป็นผู้ใหญ่ทางใดเนาะ
ขอหัก
โอ้อันอาญาน่ะบ่โอ
แม่น้
ถือว่าทั้งอาญานี่เพิ่นก็บ่ถิ่มบ่ป้าทั้งน้องแต่เนาะเพิ่นก็ช่วยมา
โดย
เรื่อยๆพี่น้องเอ้ยเนาะ
โดย
ตั้งแต่เพิ่นรู้จักกันกับน้องแต่มาเนาะ
โดย
ถือว่าเพิ่นก็ช่วยมาหลายอย่างอยู่พี่น้องเอ้ย ถือว่า มื้อนี้ก็มีแต่ น้ำกรดเนาะที่เห็นแหละพี่น้องเอ้ยกับปูนได้ซะสิเฮ็ดบ่ได้ซะปูน
ปูนไปเทอยู่วังกอกน้ำนั่น
อ๋อเพราะว่ากอกน้ำมันยังบ่มีเนาะ
มันเปื้อนเลยบัดเอาจากน้ำ
มันเป็นขี้ดินไอ้นั่นเด้มันบ่คือดินเฮาเทเนาะพี่น้องเอ้ย
แม่นดิน ก็เลยว่าสิไปเทอยู่วังนั่นแหละอยู่วังลุกๆนั่น
เฮ็ดได้ซุมื้อนี้ไปเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานทางใดซุมื้อนี้
มีไอไล่ไป
โอ้ถือว่าเวียกงานได้มันบ่ค่อยมีบ่
แม่นมีก็ไปฉีดยาฆ่าหญ้า มันมีเวียกหลาย
ถือว่าไปฉีดยาฆ่าหญ้าซื่อในฤดูนี้เนาะ
โดย
เพราะว่าปลูกอ้อยปลูกหยังก็เพิ่นใช้รถเนาะ
โดย
จุมน้องบ่ได้อันพากันปลูกมันนี่บ่ปีนี้
บ่ได้ปลูก ปลูกก็บ่ได้ดอกมันนะราคามันบ่ขึ้นราคามันลงเด้มันปีนี้
ปีกี้นี่เจ้าปลูกบ่
บ่
บ่ได้ปลูกเนาะปีกี้นี้
มีก็ปลูกปีอยู่ทับอิฐพู้นแหละ
โอ้ ถือว่าอันทั้งผัวเจ้าไปนี่เพิ่นได้เงินเดือนได้รายวัน
เอาเป็นไร่
โอ
ฉีดเป็นไร่เอา
้ เพิ่นเฮ็ดเพิ่นให้ราคาเท่าใดรายหนึ่ง
ไร่หนึ่ง50,000 ฉีดยา
โอ้ถือว่ากว้างเติบได้รายหนึ่งเนาะ ฉีดยาเนาะพี่น้องเฮ็ดได้แหละแต่ว่า คำว่าเรื่องเฮ็ดเรื่องยาสิกับมันอันตรายอยู่เนาะแต่ว่าก็จำเป็น
แม่น
ถ้าว่าเฮาบ่เฮ็ดก็บ่ได้เงินพี่น้องเอ้ยเพราะว่า มันบ่มี งานเฮ็ดแต่ว่าอยู่แถวไกลๆก็มีอยู่แต่ว่าบ่ได้ไปเนาะมันไกลบ้านพี่น้องเอ้ย
โดยแม่น
ไปสายชุมน้องบ่ได้ไปหาที่เมืองจันทน์ขายว่าน้องตุ๊กน้องติ๊ก
ติดบ่เป็นเห็นอยู่โตแม่มันน่ะแต่ติดบ่เป็นจักว่าหยังติด
อีสร้างสิบ่เป็นเอาตังค์ใช้ไหมสิเลยไปติดก้นมันน่ะ
สั่งหยัง สาวเด้อบ่ไปติดบ่
โอ้ยเอื้อยบ่ได้ไปเอื้อยน่ะมันบ่มีตังค์มันบ่มีตังค์อยู่แถวบ้านอยู่แถวนี้บ่ได้ขายตังค์บ่
นี่ ไผขายอยู่บ้าน
อืม
อยู่บ้านกันแค่สิ
อยู่แถวบ้านเอื้อนบ่มีอยู่แถวนี้ป่าใกล้นี่คือสิมีหลายแท้
เต็มแข็ง มัน
หากะเปลี่ยนสีผมเนาะน้องติ๊กเนาะ
ไม่ได้เปลี่ยน มันยาว
อืม <laughs> นั่นแหละว่าหากะเปลี่ยนสีผมว่ะ ผมยาวขึ้นเลย
เออเราแสบมือจับน้ำกรด
โอ้
เพิ่นหายเด้เพิ่นหายน้ำกรดแล้วมันถึกมือเพิ่น
มีแต่ว่ามันสิกัดพุ่นแหล้วน้องน้องน้องอันน้องมิกอย่าไปใกล้เด้อ มันลวกเด้ มันลวกคือไฟไหม้นี่ จะไปหาถอกลิ้นว่าแต่เหล้าขาวเด้อเนาะ
เบียร์เพิ่นว่าเห็นทวิตว่าเบียร์
มันบ่แม่นเหล้าขาวเด้อมันเป็นน้ำกรดเด้อค่ะ ถึกตากะตาบอดว่ะเนาะอย่าไปลิ้นได้เนาะน้ำกรดมันคงมาแห้งพี่น้องเอ้ย
แต่หลิง
เออ
เลยเป็นตุ่มเลย
พากินข้าวกับหยังมื้อนี้
มันกินแต่เช้า ข้าวเที่ยงยังไม่ได้กิน
โอ้โตเนาะ
ถ่ากินมี่ ตา
อื
แม่
ม
ลวกบอกตาอยู่ ลวกหมี่ให้เบาตา
เด้นี่น่ะว่าทันได้กินข้าวพากันลวกหมี่กินเลย
น้องมิกว่าสิลวกหมี่ให้เบาตาเพิ่นน่ะ
<laughs> จะเฮ็ดเป็นบ่ บ่น้องมิก
เด้อันตุ๊กนะ
ให้น้องตุ๊กเฮ็ดคือบ่โซสิมือแหน่เจ้าน่ะ โซสิมืออันให้บ่ต้ากินอยู่เฮ็ดเป็นบ่ เป็นรุ่นเดียวกันเลยบ่มียำๆคือกันเนาะ พอดีมีเขียวมีแดงมีส้มพี่น้องอยู่เนาะ
ว่างหวา มีครบเลยนะ
เออมีครบเลย
นี่
มื้อนั้นบ่เตียงเพิ่นมาเพิ่นเอาไฟโซลาร์เซลล์มาให้นี่บ่
บ่เพิ่นเอาเงินมาให้ไปซื้อเองแล้วก็
โอ้ ไปซื้อเอง
มาเฮ็ดเอง
อืม
ต่อเอง
มีแต่ว่าทางบ่เตียงเพิ่นเข้ามาในมื้อนั้นมีแต่เอาเงินมามอบให้ไปซื้อเองเนาะ
โดยเพิ่นกับเพิ่นมาค่ำแล้ว5 โมง5 โมงแลงเพิ่นมา
อืม ถือว่าทาง พ่อฮักเจ้าเขาทางบ่เตียงเนาะแล้วก็มามื้อนี้ได้เข้าทางบ่ต้าพี่น้องเอ้ย
โดย ตอนนั้นเบาตาคาเวียกเด้คาเวียกเบาจิตให้
อืม แม่นๆพี่น้องเอ้ย ถือว่าซื้อมาได้จักมื้อแล้ว
ชื่อวันที่5เมื่อวานนี้บ่
โอ้คิดว่าที่หาเดือนที่แล้วเนาะ
เมื่อวาน เมื่อวานนี้
เดี๋ยวอันเฮาซื้อนี่ราคาเท่าใดเกาะนี่นะ
ไดกับโซลาร์เซลล์นี่นะ6,000
อืมเฉพาะไฟโซลาร์เซลล์อย่างเดียวเลยซะ
3,000
โอ้
วิทย์ว่า3,500มาแล้ว ถามตัวนั้นว่า3,000ไดคือว่า2,000แล้วเพิ่นว่า รวมเบิดตอนนั้นน่ะ คือว่าราคามีก็5,500 5,600นั่นแหละแล้วเพิ่นว่าเพิ่นขึ้นบาดนี้
อืม แบบว่าเขาแถมหยังมาแหน่เฉพาะไฟโซลาร์เซลล์นี่
บ่
มีแต่แผ่นอย่างเดียว
แม่น
โอ
มีแต่แพ้งสายหยังก็ได้ซื้อเอาเองเบิดสายไฟสายท่อแป๊บได้ซื้อเอาเองเบิด
อืม คือชุมเจ้าเนี่ยเปลี่ยนมาใช้ไดแม่นบ่
โดย
เดี๋ยวบ่เดี๋ยวมันก็อันนี้เนาะก็สิแพงซื้อเครื่องนำนี่แน่
อืม
ถ้าว่าอันซำนี้นะเพิ่นว่าใช้หยังแหน่ได้
ส่ำนี้
แม่นใช้เกี่ยวกับหยังแหน่ได้ราคานี้
จักเดเพิ่นบ่ได้ถามเพิ่นเดเพิ่นมีกะอันนี้เพิ่นว่าเพิ่นว่าเปิดใดยังเปิดใดก็ได้ว่าซั่นแม่น
อืม
ก็บ่ได้ถาม
อาจจะแฮงเติบเนาะแบบตู้หยกตู้เย็นตัวน้อยก็อาจจะได้อยู่เนาะนี่
โดยเพิ่นเป็นคนจีนเด้ก็เลยเว้าบ่เข้าใจปานใด
โอ้ ยังเว้าลาวบ่เข้าใจเพิ่นยัง
โดย
บ่ถนัดเว้าลาวเนาะ
โดย
เพราะว่าถ้าแบบนี้ไปนอนไร่นอนนาก็โอเคอยู่ได้เนาะนี่เนาะราคาก็บ่ได้แพงปานใด3,000ถ้วนบ่
แม่น3,000 มีใดนะ6,000
แต่ว่ามัน
6,000 กว่า
ผัดบ่มีอันของแถมเนาะ
โดยบ่มี
มีแต่ อันนี้ซื่อ ไฟโซลาร์เซลล์ซื่อ บ่มีของแถมพี่น้องเอ้ยเนาะ พี่น้องเนาะให้เพิ่นลองไดเพิ่น
ไปเปิดใช้นะ
เป็นจังไดพี่น้องเนาะตั้งแต่ซื้อมานี่ ใช้จักเทื่อแล้วน้องตุ๊ก
นั่นนะ
เปิดจักเทื่อแล้วใดนะใดใหม่นะ
โอ้
ทำเครื่อง
สองมื้อนี้
อ๋อ
ทำเครื่องน้ำ
บ่แม่นได้ใดใหม่เที่ยวจะเปิดน้ำจากน้องมิก แม่นบ่
เปิดน้ำลิ้น
เปิดน้ำลิ้นให้คักบาดนี้พี่น้องเอ้ย
แกะน้ำลิ้น
ใครเนี่ยแต่ว่าบ่แม่นไฟฟ้าเนาะแต่มันสิเบิดแต่น้ำหั้นแหละเปิดน้ำลิ้นเพิ่นว่า
น้ำอยู่
เออ
น้องนะ
พอดีลิ้นสงกรานต์เลยเนาะได้ใดใหม่ลิ้นสงกรานต์เลย
นัดเรียนแน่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  ฟังเพลง
เพิ่ นได้ใหม่นะพี่น้องเนาะได้ใดใหม่สองมื้อนี้ น้องมิกว่าเปิดน้ำลิ้นเพิ่นว่าอ้าวความเป็นไฟฟ้านี่ซำสิเสียเงินค่าไฟพี่น้องเอ้ย น้องตุ๊กเด้เดี๋ยวนี้บ่ได้มีคือตะกี้แล้วว่า ข่าวๆเนาะ คิดว่าบ่ได้มาด่วนเลยสิมีคู่ครองเนาะ หวยมาสุดนั่นว่าข่าวๆว่าแม่นแท้บ่เนาะก็มาถาม
อยากหาหนุ่มเลย
เพิ่นก็ เพิ่นว่าอันบ่มีพี่น้องเอ้ยเนาะ
ชื่อเอา
แต่ว่าผู้บ่าวเพิ่นคุยอยู่เอาโทรศัพท์เอ้ยคุยซุมื้อนี้เด้คุยอยู่บ่
ชื่อ ฮะ
เอาลงเพชร
แม่เรียก
หวยเนาะ
นั่นว้าว
ตาตะกี้เป็นข่าวลือซื่อๆพี่น้องเอ้ย
บอส
ถึงได้มันเปิดใดบ่ออกบ่น้ำคือนี่
เปิดได้ออก
ไอเรียก
ออกอยู่
เลยออกได้เติบ
อืม
แต่ก็ต้มขนมมาปั่นกินได้ไหมเลย
เรียก
บ่ได้ขนมได้แต่มี่
โอ้ยตัว
ตัวโตตัวคนเอามาให้เนาะ
ไปหนึ่งหน่วยหมอยกอันหนึ่งอันนี้สี่อันเอามีแต่ให้น้อง
โอ้ย
อืม
แต่เนาะขอบมุกขอบใจทางไอ้ย่าหรือว่าทางพ่อย่าทุกเจ้าแหละเพราะว่า จังใดก็ทุกเจ้าได้คุยกันเองอยู่คือสีจักอยู่ที่จังใดจังใดเนาะ
อืม
อ่ะเนาะ
โอ้ขอบคุณขอบคุณเด้อพ่อย่าที่ฝากเงินมาให้ลูกซื้อแผ่นซื้อแผ่นโซลาร์เซลล์
เป็นโซลาร์เซลล์เป็นของเพื่อนกันเด้
โดยแม่นขอบคุณขอบคุณเด้อพ่อย่าที่ฝากเงินมาให้ลูก ซื้อหม้อไผ่และก็หม้อยกให้พ่ออยู่ดีมีแฮงความเจ็บบ่ให้ได้ความไข้บ่ให้มีเด้อพ่อเด้อสาธุ
ถูกเนาะเอาโอเคกัน
ถูกดีมุกดีใจน้ำลายๆเด้อเนาะ
แบบนี้
จำพ่อข่อยจึงว่าโอ้ยตัวคนเอามาให้แล้วเขาคิดว่าบอต้าเอามาให้อะไร ยังอยู่ซั่นเนาะ
อ่านน้องกัน
เออบาดนี้ฮือซึกแย่งขนมพี่น้องเอ้ยบาดนี้ไผก็บ่ยอม
มา เอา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 
น้องก็บ่ยอมเอื้อยก็บ่ยอม แล่นเป็นแล่นวิ่งเป็นวิ่งบาดนี้
บ่ไปจังเลย น้องไปสองคน โอ้ยขนมศพเดียว
โดยเอาโอเค
เอาไว้มาปั่นกันกินไว้มาปั่นเอื้อยกินแน่ไว้ ป้าได้หลายถุงแท้เฮ้ยนี่ชบใหญ่เนาะ นับเบิ่งอยู่มีจักถุงอันนั้น
โอ้ย ยักทง
นับเป็นอยู่บ่มิกน้องมิกนับเป็นอยู่บ่นับเลขเป็นบ่น้องมิกนี่
1 2 3 4 5
ใจนับดีๆนับดีๆมันจะถุงกันแน่นี่ นับเป็นบ่ เริ่มจากไส นับ1 2 3ไปแล้วว่าจังฮู้ว่าจักถุง
มีแค่ปาด ปาดครึ่ง
ระวังมีดถึงมือกันเด้อ
มือได้เอามาคอยปัด
ว้ายอย่าเพิ่งอย่าญาติกัน เสียวแท้เลยข่อยเดี๋ยวนี้
จังหน่อยจังปาดจังหน่อยจังปาด
แค่รถนอกจากเลยเพราะให้อยากกินเนี่ยเดี๋ยวนี้บ่ได้คือตะกี้เด้อบ่
บอกว่าลูก ไม่ได้จังกินลูกไม่ได้จังกินไว้ไว้ ไม่ได้จังแกะ
ตะกี้นี้บ่คงบ่ได้ใจนี่ให้ได้พี่น้องเลยเนาะ เดี๋ยวนี้ใหญ่มาแล้วอยากจะความเลย น้องตุ๊กน้องติ๊กได้เดี๋ยวนี้พากัน เฮ็ดเวียกเฮือนแผนกได้แน่เจ้า
เอาดู
ไปเฮ็ดหยังแน่มื้อนี้
เขาบ่ได้ไปไส
บ่เฮ็ดเวียกเฮือนน่ะนะ เจ้าปันแผนกกันเฮ็ดหยังแน่เดี๋ยวนี้
ปัดเฮือน
ไผซักส่งเสื้อ
เอา
ปัดเฮือนกับเจ้า
โดย
หนึ่งข้าวเด้
เอา
ห่วยเจ้าคือรับจบทุกอย่างแท้เนาะรับจบผู้เดียวเลยอันนี้
ขับไปหน่อยก็ไปเก็บถ่าน
ไปเก็บถ่านอยู่ไส
ทางโค้งไหม
โอ้ถ่านแบบว่า จะได้ไปเก็บรับจ้างเพิ่นบ่หรือแนวใด
เก็บเอง
เก็บมาดังเองบ่
โดย
เพิ่นบ่ได้ว่าบ่จ๊ะ
บ่
ไปเก็บถ่านเก่าเพิ่นนี้
ไปเก็บถ่านเพิ่นจูด
เพิ่นจูดต่อไม้
โอ้ เพิ่นจูดต่อไม้แล้วเอา มาดังไว้แล้วก็ได้
เพิ่นจูดป่า
มะม่วงตัวโสดอยู่เนาะ
โดย
ปลูกได้จักปีแล้วก็ต้นมะม่วง
ตั้งแต่ปีมาอยู่อีก
ฮอดบ่3 ปีนี้
นี่
ถือว่าหากก็ได้กินบ่แม่นเฮ็ดแบ้เฮ็ดงัวกินยอดมันไปจักมันหากระโปรง
กินตอนนาไปปลูกอ้อยเนาะตอนนั้นปลูกอ้อยแล้วเพิ่นมาเข้ากิน ก็เลยปลงใหม่
จำพอได้หากระโปรงปีนี้เนาะ
ปีกายก็ได้กินกกกกอยู่หลังห้องน้ำเด้
เพราะว่ามัน แต่ว่านี่หาก็ได้กินปีแรกแล้วว่า
แม่น
อย่าพากันไปปิดเด้อเนาะให้มันสุกก่อนเด้อ ให้มันได้กินสุกก่อน
เรื่อง
มาให้สาวหน่อยมะสิขี้ที่บ่วะ มาให้สาวกินได้ดู
มัน เหี้ยเบิด
มาให้สาวหน่อยมะสาวเอาเมื่อเลยเด้อ เอาเมื่อเลยเด้อ
เลย
เพิ่นเป็นคนบ่ได้ขี้ที่เนาะเด็กน้อยบางคนนี่โอ้ยห่วงเลยได้แนวกินนี่ ห่วงสุดๆเลย
มานั่งข้างๆเจ้าละบาด
โอ้โห
โอ้พี่น้องเอ้ย FC ผู้ใดเข้ามาเบิ่งใหม่ก็บ่ฮู้เนาะความเป็นมาแต่คราวตะกี้เนาะ คือทางน้องแตนี่บ่แม่นลูกเราเด้อพี่น้องอันนี้เนาะ เป็นน้องหล่า แต่ว่าน้องแตเพิ่นเลี้ยงมาตั้งแต่น้อยๆเนาะ
แต่ปี 7 เดือน
ตั้งแต่ปี 7 เดือนพี่น้องเอ้ย
อันนี้ก็ 4 ปีแล้วยังน้อยๆอยู่ยังน้อยคือเก่าอยู่
4 ปีบ่นี่นะ
แม่น
โอ้ ได้แบบว่าเพิ่นอันนั้นเนาะพี่น้องเนาะขะแย ว่าเว้าแนวหนึงก็แบบขาดแนวอยู่ได้กินน้ำเนาะ
คนหลอด
ขาดสารอาหารน้ำพี่น้องเอ้ย
คนรอดนี่คนน้อย บ่ใหญ่จักเทื่อ
สำลูกเลยเนาะแต่ว่าเพิ่นเอิ้นลูกเจ้าแม่ได้เนาะ
บ้าน
อืม
ไง
ป้ากินเบิดนี่ก็ใหญ่แล้ว
<laughs> คำกินเบิดนี่ใหญ่ก็
กินได้จ้ะ
กินเบิดให้มันเบิดซั่นกันสิใหญ่อีหลีก็ได้
เดี๋ยวจะไปซื้อให้อีกบางเทื่อมันใหญ่สูงกว่าเก่าเด้
คือโทรศัพท์มั้ง
เออ หาซื้อให้เอา
4 ปีแล้ว อีกจักเดือนก็จึงชวนหรือว่า4 ปีปลายหรือว่า4 ปีเต็ม
4ปีปลายเพิ่นเกิดเดือนหยังแหละลืม
อืม
เดือน 4เดือนหยังนี่แหละ
โอ้
เดือน 4ฮอดเดือน 5
ไกลได้ใส่เดือน 4เดือนนี้เดือน 5 เดือน
4
5ลาว คำเขาน้องอันนี้ได้เท่าจักปีแล้ว
ติ๊กนี่12ตุกละ14 ปี
โอ้น้องตุ๊ก14แล้วน้องติ๊ก12
เบิ่งคน14 ปีกับคน4 ปีนะคะ
อันนั้นลื่น10 ปีเนาะน้องตุ๊กลื่นนั่นน้องมิก10 ปี
อันนี้ลืมไป2 ปี
เออ นั่นก็ลื่น กันมาฮอด10พุ่นนะ การเป็นอยู่น้องเตก็ประมาณนี้เนาะพี่น้องเนาะเลี้ยงน้องเลี้ยงนุ่งจนใหญ่ ถือว่าเราก็เก่งได้พี่น้องเลย อยู่ตอนทวิตเองตอนน้องยังน้อยๆโอ้คือสิลำบากเองเนาะ
อืม
แต่ว่าได้ซื้อนมซื้อหยังให้บ่หรือว่าต้องแบบ
อันนั้นนี่
ให้กินแต่ข้าว
นมตะกี้บ่าวเตียงเพิ่นซื้อมาให้
อืม
เดือนหนึ่งเพิ่นเอามาให้เทื่อหนึ่งเด้
มาแล้วก็ จะอยู่กับน้องเจ้าน่ะจักปีจังได้อันมี YouTube เข้ามาถ่ายทำถ่ายคลิป
ป้าเอาออกลายนะ
เพิ่น ตะกี้เพิ่นซอยแม่แตวเด้
ไม่เอื้อนของหนึ่งเด้อเอื้อนพอเลยเด้
บ่าวเตียง
อ๋อ
อ
เฮ้อ
เด้พูดมันแตกเติบเลย เนาะ
ตะกี้น่ะ
พอเลย
แม่เตียวน่ะคือเป็นไผ
เป็นแม่
แม่ของเจ้าเองบ่โอ
นี่
้
เออขอยามาเลยมิ
นี่ ขอยางมาเร็ว
มาคนจะตื่นเช้าได้ เนาะ
อยู่เรา
แม่มันอยู่นี่แหละ
จะได้อันเพิ่นยังสิมาอีกบ่อันทางอาญาผู้เพิ่นช่วยเจ้านี่
เคยโบเห็น
มาเพิ่นว่าสิมา คือว่าท้ายเดือน 5บอกหรือว่าเบิดเดือน 5
โอ้มันก็ใกล้จะจ้อยแล้วเนาะโอ้
มันก็เข้าเดือน 6 พู้นแหละ เพราะว่าเดือนนี้หัวหน้าเพิ่นให้พักงาน
เพิ่นสิมาลิ้นหรือว่า
เพิ่น
มาลิ้นจักมื้อบัดนี้
คือเพิ่นว่าสิมาเดือนหนึ่งบอก
อ๋อมาลิ้นเดือนหนึ่งเนาะมาเยี่ยมพี่น้องเอ้ย คือว่าเพิ่นมาช่วงนั้นก็
คือ
ประมาณจักมื้อว่าเพิ่นมา
เพิ่นมาอาทิตย์หนึ่ง
เอาว่าตาเอามาวุ่น
อ๋อได้เพิ่นมาอาทิตย์หนึ่งเนาะ แต่ว่ามาบัดนี้เพิ่นมาดนเนาะ
เพิ่นว่าสิมาจักเดือนหนึ่ง
เพิ่นก็มาเยี่ยมพี่น้องเอ้ยมาเยี่ยมหลังจากที่ช่วยๆแล้วก็มาเยี่ยมมายาม
อืม
ทางน้องแต่เพิ่น ถือว่าช่วงนี้เพิ่นผัดยังลางานบ่ได้เนาะ
อืม
แต่ช่วงนั้นมันอาจยังบ่มีหน้าฝนติ
มีเพิ่นมาเพิ่น เดือนสี่
บ่อันตัวที่เพิ่นสิมาใหม่นี่นะ
บ่มีดอกว่ามันก็มี
อาจจะยังบ่มีฝนเนาะถ้าว่า
เพิ่นมาปีกายนี่นะเดือนนี้ หัก
แม่นบ่
มีผลแล้วตอนนะ
ปีกายนี่เดือนนี้บ่คือว่าฮอดปีไว้เนาะ
ปีนี้ แม่นเดือน อืม
คือว่าหากะอันคือว่าแบบในความรู้สึกคือว่าหากะเพิ่นหากะมานี่นะ แต่ว่า
เพิ่นมาท้ายเดือนสี่ปีกายนี่ หากมีผลปีนี้ยังบ่มีผลอยู่
ปีนี้ตกเทื่อเดียวเนาะคราวตะกี้ทางนี้บ่ได้ตกบ่
ตกเทื่อเดียว แถวบ้านมักนาวตกเมื่อคืนนี่หักบ่มาฮอดบ้านซ้ำ
โอ้ ปีนี้อาจจะฝนบ่ดีไปจักเนาะปีนี้
ผ้าห้องคมมายะ ผ้าห้อง
ฟ้าฮ้องอีกทางนี้นะ
ห้องเมื่อคืน
ทางนั้นเรามีแต่ฮ้อนอย่างเดียวทางนะ กับลมเล็กๆน้อยๆ
ลมแห้งได้อยู่พี่ ลมเมื่อคืนนี่นะว่าตก
ทางบ้านเพิ่นบ่ได้อันลมแรงเนาะมีแต่ ฮ้อนอย่างเดียวพี่น้องเอ้ย
รถวอต้าก็เปิดไว้เลยเนาะยันแอร์บ่เย็นบ่วอต้า
เยอะว่ะ มันฮ้อนเนาะ เปิดไว้คำว่าปิดก็คือว่าเข้าไปนี่ถ้ามันอยู่ไฟรวบรถ ฮ้อนผ่านๆเนาะ สิฮอดสงกรานต์แล้วทรงผมนี่บ่เปลี่ยนแล้วเด้เนาะน้องตุ๊กเนาะสีผมนี่เนาะ
บ่เปลี่ยน
บ่ยอม
สิพากันไปเล่นเทศสงกรานต์นี่
ไปหลินอยู่บ้านกระบอกแมว
แว่นนะขามเฮา
พุ่น สิพากันแยกแท้บัดนี้ผู้หนึ่งไปทางหนึ่ง มีหมู่อยู่พุ่นบ่
เฮา มีหมอมันไปหลินตามภาษามันแหละ
มา
บ่ย้านบ่ไปเล่นผู้เดียวแล้วว่าไปก็ไปนำกัน
นี่มา น้อยน้อย
เป็นกันใหญ่
ไปบุญสงกรานต์แล้ว
บ้านนาขามทางใดนี่เนาะ
บ้านทะขามทะข้อเนี่ย
ไกลบ่
แถวทะข้อ
บ่ฮู้ ตะขอทางใด
ทะข้อทะขามทางลงสวรรค์นี่
โอ้ทางพุ โอ้หรือว่าอันทางคือว่าแล้วมันก็มีสงกรานต์เนาะทางอาญาคำเพิ่นมากันเนาะ
อืม
มีสงกรานต์แล้วตะกี้คิด
วิทย์ว่าแซ่ท่านสงกรานต์แล้วเพิ่นบ่ได้ เพิ่นบ่ให้ลางาน
ถ้าว่าท่านสงกรานต์เพิ่นว่าสิมาเล่นสงกรานต์เลย
เลย
โอ้ เอาเว้าไปประมาณนาทียาวอีหลีพี่น้องเอ้ยเนาะคือสิได้ขอตัวลาแหละพี่เจ้ามื้อนี้ก็ดีมุกดีใจนำหลายๆเด้อเนาะที่ว่าได้
โดย
ทุกสิ่งทุกอย่างเริ่มมาได้เข้ามาเนาะ เดี๋ยวนี้ก็คือสิสะดวกสบายในการใช้น้ำใช้ในเนาะเดี๋ยวนี้
โดย
สิบ่ได้ยุ่งยากแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะ ก็คือสิได้เป่งเอาก็แป๊บเดียวซักเครื่องซักของก็สำบายบัดนี้ น้องตุ๊กผู้ซักแล้วก็มีแฮงแล้วล่ะบัดนี้ได้เห็นใดเนาะเมื่อกี้แล้วมีแต่ยุ่งยาก โอ้ยแดดอะไรพี่น้องเลยเนาะให้น้องๆเพิ่นไปหากินข้าวก่อนเพราะว่าเพิ่นทันได้กินข้าวเที่ยงเนาะ เอ้าจังใดก็สบายดีสบายด
สบายดี
เนาะพี่น้องเลยเนาะไว้พบไว้พ้อกันในคลิปต่อไปโดนๆมาเยี่ยมมายาม อ้าวตัวแดดแห้งอะลี แค่แต่ว่าอยู่ห่มพี่น้องเลย ไปพบไปพ้อกับสาวแววในคลิปต่อไปเด้อพี่น้องเนาะจังใดก็ขอกล่าวคำว่าสบายดีสบายดี